สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีจ้าเพื่อนๆพี่ๆน้องๆทุกคนเด้อจ้าสำหรับคลิปนี้วีสิพาพี่น้องนั่งเรือเฟอร์รี่ข้ามไปเกาะ Bohus-Malmö จ้าพี่น้องจ้าสำหรับคลิปนี้ก็เป็นบรรยากาศที่สวยงาม ระหว่างที่รอหวีก็สิพาพี่น้องชมวิวรอบๆเก็บบรรยากาศมาให้พี่น้องได้ชมจ้าโดนแล้วที่บ่ค่อยมีแสงแดดพี่น้องเห็นเรือที่จอดอยู่ฝั่งเกาะนั่นบ่จ้าเรือลำนี้ล่ะจ้าเพิ่นก็รอรับคนฝั่งเกาะข้ามมาฝั่งนี้จ้าพี่น้องจ้าเรือบ่ได้ออกตลอดเวลาเรือสิออกทุกครึ่งชั่วโมงจ้าพี่น้องทุกคนก็สิมีตารางก็คอยเบิ่งว่าเรือออกจักโมงเพิ่นก็มาจอดรอคือเรือฝั่งที่จะข้ามไปเกาะจ้าพี่น้องจ้าส่วนตรงนี้เรือก็ยังบ่ทันได้มารถที่จอดอยู่นี่เพิ่นก็รอจ้าส่วนวีก็ลงจากรถมาเก็บบรรยากาศให้พี่น้องได้ชมเนาะจ้าจากนี้ไปก็บ่ไกลจ้าพี่น้องจ้าข้ามเกาะไปแป๊บเดียวห้าถึงสิบนาทีก็ฮอดแล้วจ้าพี่น้องก็สิได้ไปชมวิวสวยๆอยู่ตรงเกาะเพราะว่าวีเคยมาหลายครั้งแต่บ่ข้ามไปจักเทื่อครั้งนี้ก็เป็นครั้งแรกที่วีสิพาพี่น้องไปชมวิวบนเกาะจ้าพี่น้องแล้วตอนนี้เรือกำลังมาแล้วจ้าก็สิมีรถหลายคันที่จอดอยู่ในเรือเนาะจ้าชมไปนำกันเพลินๆจ้าพี่น้องในวันที่บรรยากาศที่สวยงามมีแสงแดดวีก็ได้พาพี่น้องชมบรรยากาศหมอกบรรยากาศหิมะมาโดนแล้วเนาะจ้าก็ได้บรรยากาศที่ดีก็เลยสิพาพี่น้องข้ามเกาะไปชมนั่งเรือลำนี้ล่ะจ้าไปเรือเพิ่นก็ค่อยๆมาเนาะจ้าตอนนี้วีก็ขึ้นมายืนอยู่บนโขดหินเก็บภาพให้ได้ชัดที่สุดแล้วจ้าพี่น้องเป็นบรรยากาศที่สวยงามมากหวังว่าพี่น้องสิมักชมนำกันไปเพลินๆเรือก็ใกล้สิเข้าฝั่งแล้วจ้าอีกจักหน่อยพอเรือเข้าฝั่งปึ๊บรถที่จอดอยู่ในเรือเฟอร์รี่นี่เพิ่นก็สิแล่นออกมาส่วนเรือฝั่งที่จะไปเกาะก็รอก่อนพอรถหมดเพิ่นก็สิเข้าไปรอสักพักเดียวบ่โดนจ้าพี่น้องจ้าเรือก็ออกจ้าเพราะว่ามีตารางอยู่แล้วว่าเรือมาจากเกาะจักโมงเรือจะไปเกาะจักโมงประมาณนี้จ้าตามภาพที่เห็นเลยจ้าพี่น้อง สวยงามเป็นบรรยากาศที่สวยงามมื้อนี้ หวีก็บ่ได้เห็นแสงแดดมาโดนแล้วจ้าพี่น้อง <laughs> เวลามีแดดก็ริบหรี่ริบหรี่แต่ว่ามื้อนี้ฟ้าสดใสปลอดโปร่งแสงแดดจ้าเลยจ้าบ่ริบหรี่ แต่ว่าหวีบ่ เอ่อ ฉายกล้องไปทางแสงแดดปานใดเพราะว่า มันสิเป็นมัวๆนี่จ้ารถออกมาแล้วจ้า วิ่งออกมาก็หลายคันอยู่ เดี๋ยวจักหน่อยรถหมดแล้ว ที่นี่ก็สิเป็น รถ ขาเข้าไปเกาะแล่นเข้าไปจ้าพี่น้องจ้า ก็ตื่นเต้นดีใจที่จะได้ไปเที่ยวเกาะคือกันมื้อนี้ในบรรยากาศที่มีแสงแดดตอนนี้ก็รถแล่นเข้าไปแล้วจ้าพี่น้อง รถแล่นเข้าไปแล้วพอรถหมดแล้วรอสักพักเพิ่นก็สิพาเราไปเที่ยวชมบนเกาะจ้าพี่น้อง คนที่เข้าไปก็สิมี คนที่อยู่บ้านบนเกาะ อย่างหวีนี่บ่ได้อยู่บ้านบนเกาะก็สิไปเที่ยวจ้าพี่น้องไปชมทะเลสวยๆ เป็นบรรยากาศที่เงียบสงบหวีก็หวังว่า พี่น้องสิบ่ฟ้าวไปไสเนาะจ้าชมนำกันไปก่อน จนไปถึงฝั่งตอนนี้เรือก็ออกแล้วจ้าพี่น้องจ้าบรรยากาศรอบๆประมาณนี้จ้า เป็นเกาะที่สวยงามจ้าพี่น้อง ก็ฝากให้พี่น้องชมไปนำกันจ้าตอนนี้เรือมาถึงแล้วจ้ารถก็สิแล่นออกส่วนรถอีกฝั่งที่จอดอยู่หั้นเพิ่นก็รอจะข้ามไปอีกฝั่งหนึ่งก็สิเป็นจั่งซี้ล่ะจ้าประมาณ เอ่อครึ่งชั่วโมงครึ่งชั่วโมงแล่นเข้าแล่นออกตลอดเรือก็มีตลอดปีจ้าพี่น้องเพราะว่ามีคนพักอยู่บนเกาะเพิ่นก็มาทำงานอยู่ บนฝั่งคือกันจ้าเพราะว่าต้องเอาเรือ ออกตลอด คนก็สิเอารถขึ้นเรือเฟอร์รี่แล้วก็ เข้ามาในเมือง แถวบ้านที่หวีอยู่แล้วก็ทำงานจ้า ขี่ไปขี่มาประมาณนี้สวยงามมากจ้าพี่น้อง จ้าพี่น้องจ้าเดี๋ยวชมไปนำกันเพลินๆหวีสิพาพี่น้องเลาะเบิ่งบ้านบนเกาะจ้าตอนนี้เดี๋ยวฟังดนตรีแล้วก็ชมไปนำกันจ้า จ้าพี่น้องจ้าตอนนี้ก็มาถึงหม่องจอดรถจุดแรกของบนเกาะแล้วจ้าพี่น้อง หวีกับสิพาพี่น้องย่างเลาะไปชมใน อี พี สองจ้าพี่น้อง เพราะว่าคลิปนี้ได้หมดเวลาลงแล้วหวีขอบคุณหลายๆเด้อจ้าพี่น้องจ้าที่เข้ามารับชมรับฟังขอบคุณทุกกำลังแรงใจ ขอบคุณทุกการติดตาม ขอให้ทุกคนมีความสุขหลายๆสุขภาพร่างกายแข็งแรง คิดสิ่งใดก็ขอให้ได้สมหวังสมปรารถนาทุกประการจ้า จุดนี้จ้า อี พี สอง พบกันใหม่คลิปหน้าจ้าพี่น้อง สวัสดีจ้า